สวัสดีครับดิโอจาก bgn Squad เองวันนี้จะมาสอนเล่นเกมกันกับบอร์ดเกมไนท์ How to Play แต่ก่อนจะไปดูวิธีการเล่นเกมนะฮะ ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกับ bgn Squad ของเราครับ ช่องนี้มีเรื่องราวของบอร์ดเกม Tabletop อาร์ พี จี Trading Card Game และอื่นๆอีกมากมายที่เป็นเรื่องราวของเกมแบบนี้นะฮะ ถ้าไม่อยากพลาดแม้แต่เรื่องเดียวกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาคลิปใหม่มาคุณจะได้ไม่พลาดนะครับผม และฝากอีกหนึ่งช่องของเราด้วยนะฮะ กับ TVmunk Variety ครับคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์และรายการอีกมากมาย ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเช่นกันนะครับผม เอาล่ะสำหรับบอร์ดเกมไนท์ How to Play วันนี้ครับ เราจะมาสอนเล่นเกมที่ชื่อว่า Drop It เกมนี้เป็นแนว Abstract Strategy ครับผม สามารถเล่นได้ สองถึงสี่ คน หรือจะเล่นเป็น สอง ทีมก็ได้เช่นกันนะฮะ เหมาะสำหรับบอร์ดเกมเมอร์อายุ แปด ปีขึ้นไป และใช้เวลาในการเล่นประมาณ สามสิบ นาที อุปกรณ์ในเกมนี้ครับก็จะมีแผ่นพลาสติกกับตัวฐานนะฮะ มีแผ่นป้ายด้านข้างกับด้านล่าง มีตัว shape สีสีสำหรับเล่นครับ มีสีน้ำเงิน สีแดง สีเหลือง และสีเขียว สีละ เก้า ชิ้นด้วยกัน มีแผ่นคะแนนให้สีสีตาม shape ของผู้เล่นนะฮะ ก็จะมีด้านที่เป็นบวก ยี่สิบห้า คะแนน และบวก ห้าสิบ คะแนน มีกระดานสำหรับนับคะแนนครับ แล้วก็มี marker นะฮะที่เอาไว้ใช้นับคะแนนบนกระดานแห่งนี้ครับ แน่นอนก่อนจะเริ่มเล่นก็ต้องมา set up กันก่อนนะฮะ เริ่มจากการประกอบฐานใส่ shape กันก่อนเลย หยิบเอาฐานสีน้ำเงินขึ้นมาครับ โดยบนฐานเนี่ยเขาจะมีตัวอักษร A B C D ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ อยู่ทั้งสองฝั่งนั่นเอง ต่อไปก็มาดูชิ้นที่เป็นพลาสติกครับ จะสังเกตได้ว่าด้านล่างของแผ่นเนี่ยเขามีตัวอักษรแบบเดียวกับฐานครับ ให้เราเสียบแผ่นพลาสติกเข้ากับฐานสีน้ำเงินครับ โดยดูด้านของตัวอักษรให้ตรงกัน คือให้ A อยู่กับ A B อยู่กับ B C อยู่กับ C D อยู่กับ D นั่นเอง ทีนี้เราก็เอาแผ่นป้ายนะครับทั้ง สี่ ชิ้นเนี่ยวางไว้ที่ฐานและเสียบไว้ที่แผ่นพลาสติกนะครับ โดยให้ตัวอักษรเนี่ยอยู่ตรงกัน ด้าน A ก็หันข้าง A ด้าน B ก็หันข้าง B ด้าน C ก็หันข้าง C ด้าน D ก็หันข้าง D ทำแบบนี้ทั้งด้านข้างของพลาสติก และบนฐานสีน้ำเงินนะครับ เมื่อประกอบฐานใส่ shape เรียบร้อยแล้วก็ให้วางไว้ตรงกลางในที่ที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้นะฮะ วางกระดานนับคะแนนไว้ข้างหน้าฐาน แล้วก็วางตัวเดินแต้มเอาไว้อยู่บนกระดานครับในช่องใหญ่ๆสีเหลือง ตรงนั้นคือจุดเริ่มต้นจุดศูนย์แต้มนั่นเอง จากนั้นเราก็จะแจก shape ให้กับผู้เล่นนะครับผมโดยจำนวนที่จะแจกนั้นก็จะแปรผันตามจำนวนผู้เล่นนั่นเอง หากเล่นกัน สี่ คนเอาง่ายๆครับหนึ่งคนจะได้ shape หนึ่งสีก็จะมีทั้งหมด เก้า ชิ้นอย่างที่บอกไปนะฮะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัส สอง ชิ้น สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด สอง ชิ้น มีสามเหลี่ยม สอง ชิ้น และมีวงกลมอีก สาม ชิ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่นกัน สาม คนนะครับผู้เล่นแต่ละคนก็จะได้ shape ไปคนละ หนึ่ง สี เก้า ชิ้น ทีนี้ก็จะเหลืออยู่ หนึ่ง สีที่ไม่มีเจ้าของถูกไหมฮะให้เราเอา เก้า ชิ้นของสีที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยแบ่งให้กับผู้เล่นทุกคนคนละ สาม ชิ้นนะครับใครจะได้อะไรไปอันนี้ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมละกันนะแต่ถ้าเกิดว่าเล่นกัน สอง คนนะครับหรือว่าจะเล่นเป็น สอง ทีมก็ได้นะฮะแต่ละคนหรือแต่ละฝ่ายนะครับจะได้ shape ฝ่ายละ สอง สีก็จะได้ไปฝ่ายละ สิบแปด ชิ้นครับเพียงเท่านี้ก็ set up เสร็จเรียบร้อยเข้าสู่การเล่นเกมกันเลย วิธีการหาผู้เล่นคนแรกในเกมนี้นะครับ ให้ดูว่าใครที่ใกล้จะถึงวันเกิดมากที่สุด คนนั้นจะได้เล่นเป็นคนแรกครับ แล้วลำดับการเล่นก็จะวนซ้ายตามกติกาบอร์ดเกมสากล เมื่อถึงตาของเรานะครับ ให้หยิบ shape หนึ่งชิ้นที่เรามีหย่อนลงไปในฐานใส่ shape ครับ เมื่อหย่อนไปแล้วครับ ให้เช็คว่า shape ที่หย่อนลงไปเนี่ยทำผิดกฎของเกมหรือเปล่า ซึ่งกฎของเกมนี้นะครับจะยึดจากตำแหน่งสุดท้ายของ shape ที่เราปล่อยลงไปนะครับ เมื่อหย่อนไปเสร็จแล้วหาก shape ที่เราปล่อยลงไปเนี่ยมันโดนกับ shape ที่เหมือนกัน เช่นเราปล่อยวงกลมแล้วมันไปติดกับชิ้นวงกลมชิ้นอื่น หรือไปติดกับชิ้นที่มีสีเหมือนกัน เช่นเราปล่อยสีแดงแล้วไปโดนกับสีแดงที่อยู่ในฐานปล่อย shape หรือว่าไปสัมผัสกับแผ่นป้ายที่เป็นข้อบังคับ เช่นห้ามโดนสีแดง ห้ามโดนสี่เหลี่ยมอะไรก็ว่าไปนะครับ หากโดนตามข้อใดข้อหนึ่งจะถือว่า shape ชิ้นนั้นไม่ได้คะแนนทันที นอกจากนี้นะครับถ้าเกิด shape ที่คุณปล่อยออกมาเนี่ยมันเลยพ้นขอบของฐานปล่อย shape แล้วก็จะถือว่าไม่ได้คะแนนเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า shape ที่เราปล่อยนั้นไม่ได้ทำผิดกฎอะไร คุณก็จะได้คะแนนไปครับ โดยคะแนนจะมาจาก สอง ส่วน ส่วนแรกก็คือ level point นะครับผมดูจากส่วนที่สูงที่สุดของ shape นั้น หลังจากที่เราปล่อย shape ไปแล้วนะฮะ ส่วนที่สูงที่สุดอยู่ในโซนไหนคุณก็ได้คะแนนตามโซนนั้นเลยครับ และอีกส่วนหนึ่งที่จะได้คะแนนก็คือ bonus point นั่นเองครับ บนแผ่นของฐานปล่อย shape เนี่ยนะฮะเขาก็จะมีวงกลมตัวเลขระบุอยู่ครับ นั่นแหละครับคือ bonus circle ถ้าเกิดว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของ shape ที่เราปล่อยเนี่ยไปอยู่ใน bonus zone แล้วก็คุณก็จะได้คะแนนตามที่ระบุบน bonus circle ด้วยนะครับ เมื่อได้คะแนนแล้วก็ให้ทำการเดิน marker คะแนนของเราบนกระดานคะแนนครับ เดินไปตามจำนวนคะแนนที่คุณได้ หนึ่ง ช่องก็ หนึ่ง คะแนนเดินวนไปเรื่อยๆครับ เมื่อวนจนมาถึงช่องสีเหลืองอีกครั้งหนึ่งนั่นแปลว่าคุณได้รับ ยี่สิบห้า คะแนนแล้ว ให้เอาแผ่นคะแนนนะครับด้านที่เป็นบวก ยี่สิบห้า วางไว้บนกระดานเพื่อบอกว่าคุณได้คะแนนแล้ว ยี่สิบห้า คะแนน และถ้าเกิดว่าคุณเดินได้อีกรอบหนึ่งคะแนนก็จะกลายเป็น ห้าสิบ คะแนน ก็ให้พลิกแผ่นคะแนนเป็นด้านบวก ห้าสิบ นั่นเองครับ เกมจะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าผู้เล่นทุกคนจะหย่อน shape ที่ตัวเองมีจนหมด ให้ทำการรวมคะแนนที่ได้ไปนะฮะ ใครที่มีคะแนนสูงที่สุดก็เป็นผู้ชนะไป หากเสมอกันก็ชนะร่วมกันไปเลยครับผม นี่ก็คือวิธีการเล่นของเกม Drop It ที่ Board Game Night How to Play เอามาฝากคุณกันในวันนี้นะครับผม ถ้าดูแลชอบดูแลใช่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดติดตาม bgn squad ของเราด้วยครับ เรื่องราวของบอร์ดเกม Tabletop อาร์ พี จี และ Trading Card Game รวมถึงอื่นๆอีกมากมายนะฮะในเรื่องราวของเกมแบบนี้นะครับ ติดตามกันไว้ และอย่าลืมว่ากดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe ได้ด้วยนะฮะสนับสนุนพวกเราเป็นรายเดือนได้เช่นเดียวกัน กดไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ และฝากอีกหนึ่งช่องของเราด้วยกับ TVmunk วาไรตี้ครับคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์รวมถึงรายการอื่นๆอีกมากมายที่ไม่เกี่ยวข้องกับบอร์ดเกมไปติดตามที่channel นู้นได้เลยนะจ๊ะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเช่นเดียวกัน จะให้ดีกดทั้ง สอง ช่องไว้เลยนะครับ จะได้ติดตามรายการของพวกเรานั่นเอง วันนี้โยลาไปก่อนกับบอร์ดเกมไนท์ How to Play นะฮะ อย่าลืมครับบอร์ดเกมไนท์เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกมจ้า